นี่ครับพี่น้องนี่ เห็นไหมครับทุเรียนครับ ลองครับพี่น้อง อืม หวานครับพี่น้องหวาน หวาน อืม ธรรมชาติ ครับพี่น้องครับมือนี้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง สวนทุเรียนครับพี่น้อง
โอ้ดกดกครับผม
อยู่ จังหวัดบึงกาฬเท่านี้ครับ แต่ สวนทุเรียนนี่จะอยู่บ้านอยู่ภูเทาะครับพี่น้องเองครับ เดี๋ยวมาฮอดป้ายเนี่ยก็จะ เลี้ยวขวามือครับพี่น้องไปทางเส้นภูเทาะ นะครับเดินทางมาเรื่อยๆก็จะเห็น ภูเทาะนะครับพี่น้อง ขี่ไปตามเส้นทางเลยครับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวฮอดม่องเลี้ยวแล้วผมจะถ่ายให้เบิ่งว่าแวะใส่ครับ ที่ทางเข้าไปสวนทุเรียนนะครับพี่น้อง ก็จะไปสวนทุเรียนนะครับ ก็จะผ่าน ภูทอก
เพิ่นหูจักดีบูชานากีอำเภอศรีวิไล หาดทรายงามตา ที่น้องเดิน
นะครับเดินทางต่อ นี่ครับพี่น้องที่ฮอดทางเลี้ยวเข้าแล้ว นี่ครับพี่น้องครับเลยภูทอกมาจังน้อยนะครับ จุดทางเข้าไปชมสวนทุเรียนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมี สี่แยกนะครับนี่ สี่แยกแรกครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายมือเข้าไปแล้วครับ นี่นะครับเข้าไปในครับ ตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ด้านใน ตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตามทางคอนกรีตเข้ามาแล้วก็จะเห็นทางแยกเข้ามา เป็นทางแดงนะครับ ตามเสาไฟนี่ไปครับนี่ อันนี้เป็นการคาดเดานะครับผมก็ไม่เคยมาเพื่อ จะเป็นคอนกรีตเข้าไปครับพี่น้อง ว่าสวนทุเรียนอยู่ไหนนะ โอ้ นี่ครับน่าจะแม่นสวนนี้ครับนี่ เพิ่นอยู่หันบ่
พ่อเป็นเจ้าของบ่ครับ
เข้าไปหาเพิ่นอยู่บ่ โอ้ครับ ทุเรียน ครับแม่นแล้วนะครับสวน โอ้ยเมดแหละ
มาใส่อะนะ
แม่น
โอ้ยทุเรียน นะครับ
ตอนแรกไปจอดถามมัน ญาติบ่ครับที่ว่าขายอยู่หน้าวัดไหมครับ
แม่น
ก็เลยอุดหนุนมาผู้ละหน่วย <laughs> เห็นอันเล่าว่าอันพ่อกับแม่ไปศรีวิไลว่าซั่น
อ๋อ
โอ้
ว่าสิไปแล้วบ่ทันได้ไป
ว่าน
โอ้ก็เลยขี่เขามาซ้อมมึงกันนะสนดอก
โอ้ได้ผลแล้วเนาะ
โอ้ว่าท่านไปเนาะ
ได้ผลอยู่จ้ะ
ปลูกจักปีแล้วนะครับ
อืม
ปลูกนี่ละปีที่เจ็ด
มองได้
โอ้ย
อ๋อมองได้ต้นที่ว่ามีหน่วยครับตัวนี้ที่ยัง
ยังแต่แปลงทางนี้แล้วมันเหลืออยู่บ่หลายย่างเลาะเบิ่งอยู่
ไปถ่ายได้บ่ครับ
ไปทาย
ขออยากลง
อ๋อ
YouTube นะครับ
มัน
โอ้
อันพ่อ
มันหมากดกๆมันเขาเจ้าก็ตัดไปเบิดแล้วเนาะเหลือ้แต่หมากน้อยๆ
โอ
ครับ
นิดๆหน่อยๆไปกับป่าเงาะนั่นล่ะ
พ่อขออนุญาตพ่อนะครับอันอันนี้อันสวนร่องชิมมั้งครับนี่
แม่น
โอ้พ่อนั่นคุณเอียงครับนี่
สุพร
โอ้สุพร คือว่าสีโดนผู้ใดสีโดน
อ๋อสีโดนนั่นอันสีโดนอันบักหน้าที่โคกหนองนาบักบักหอม
โอ้เห็นเพื่อนมาลงเฟซ
นั่นล่ะอันมาทายประจำ
เออ
แม่นบ่โอ้
เห็นในเฟซ
มาทายอยู่นี่ล่ะ
เห็นในเฟซเพิ่น
ยอดวิวเราดี
แต่
แล้วมา
ดี
แต่มืออันแต่มือมันนั่นเขาเจ้ามาตัดนั่นมันบ่ได้มาถ่ายมันเลยบ่
ไปมา
อ๋อ
เห็นมันก็เลยแชร์
อื ม อืม
มันมาก่อนมือเขาเจ้ามาตัด
อ่ะอันพวกนี้บ่ครับเป็นเจ้าของสวน
แมนลอง
จ้านั่นล่ะ
โอ้นี่ครับเดี๋ยวครับเจ้าของสวนครับ
สิ
ทุเรียนนะครับบึงกาฬนะครับบึงกาฬบ้านเฮานะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อพาไปเบิ่งชมสวนได้ด้วยครับขออนุญาต
จ้า
อันนี้บางเงาะ
โอ้ได้ผลจริงแล้วครับนี่
บางเงาะเอาเพิ่นก็เอาจากนี่บ่ไปขาย
ออกจากนี่ละ
อ๋อ
นะครับ
มังงอนน่ะยังหลายอยู่
หมักโอ้หมักเงาะเพิ่น
เพิ่งตัดไปสองต้นเอง
หมักเงาะเพิ่นก็มีนะครับนี่
แต่มักทุเรียนมันก็
สุพรนี่หลายเนาะบึงกาฬเนาะ
ฮะ
น้ำคุณสุพรหลาย
จ้ะมาจากบ้านใด
ผมอยู่คำพูน
บ้านคำพูบ่
แมน มีต้น
ปลูกแต่พศหกศูนย์ครับพี่น้องนี่
แม่น
อันนี้ปลูกดูแลแบบธรรมชาติบ่ครับหรือยังไงครับ
ก็ใส่กับเคมีอินทรีย์
อืมเป็นอยู่ซี
ปุ๋ยคอก
มันโน้นอยู่แหละเนาะบ่ได้ยกโค่นสูงเนาะ
ได้ ได้ผลจริงนะครับพี่น้องโอ้ย
เอาเที่ยวเพิ่นเอาไปขายเพิ่นว่าบ่ทันสุกนี่เฮาแกะได้บ่คือว่าลูกชายอยากกินเอาสิ
เอา
เดี๋ยวบ่ได้เด้มันบ่ทันสุก
แม่นบ่รอจังมื้อ
รออีกมื้อสองมื้อพุ่นล่ะ
มือสองมื้อ
พอเบิ่งมันจะดังปุ๊บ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 ดอก
โอ้ตายแล้ว
มาเฮาบ่มั่นใจเฮาก็แหวก
หน่วยสุกบ่มีบ่เดี๋ยวนี้มีมันหน่วยสุกอยู่นี่
แหวก แหวกสามเหลี่ยมเงี้ยเบิ่ง
นี่เด้ สุกแล้วบ่นี่
มีบ่
ตัวนั้นสิบ่ได้ซื้อหน่วยสุกไป
เอา ของยายพิกุลอยู่เจ็ดไร่
อ๋อ
โอ้ทุเรียนเพิ่นยี่สิบเจ็ดไร่ครับอยู่นี่
แปลงแปลงนี่สิบห้าแปลงนี่สิบสองเป็นยี่สิบเจ็ด
อืม อ๋อมันมันสูงบ่ ว่าสิเป็น
โอ้
สีวิไลไปฝากหรือว่าไปขายครับนี่
หอม หอมหุยๆเลย
เอาไปขาย
อ่านี่หน่วยเท่าไหรครับแม่
มันบ่บ่ได้ไป ขายเป็นกิโลจากกิโลละร้อย
อันนี้สั่งไปนี่ ยัง
สองหน่วยสองหน่วยนี่หกโลบ่ฟังเมื่อวาน
อ่านี่รู้สึกว่า
คิดว่ามันจะสุกแล้วเนาะ
หอมแล้วคือสิสุกแล้วแหละ
สุกแล้วสุกแล้วหอมแล้ว
โอ้ยครับพี่น้องได้ผลจริงแล้วครับทุเรียนบึงกาฬบ้านเฮา
หอมแล้ว
ตัวนี้สุกแล้วนะ
สั่งมึงนะครับแม่
จะสร้าง
กินไปเลย จอยอยู่ป่ะนี่
เอาเลยเนาะ เอาไปฝากลูก โอ้เปลือกบางอันนี้ครับนี่พี่น้อง
แป๊บเดียวเบิดแป๊บเดียวเบิด ถ้าเจ้ายังเอาลงมาเอาโอ้ยเสียดายเนาะ
เปลือกบาง
บางทุบเลย
โอ้
ขายง่าย
ทุเรียน ทุเรียนบึงกาฬบ้านเฮานะครับพี่น้อง
แบบผมหมด
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ เลาะชมสวนครับพี่น้อง อยู่บ้านนาคำแคนเฮานะครับเบิ่งมาก มังคุดก็มีครับนี่พี่น้อง นี่จะเป็นสวนทุเรียนหมดเลยครับนี่ บ้านนาคำแคนครับพี่น้อง ตำบลหน้าแซงเลยเนาะครับเนาะ ตำบลหน้าแซง นะครับพี่พี่น้องข้อมูลผิดพลาดครับ นี่จะเป็น บ้านนาคำแคนนะครับ ตำบลหน้าแซงครับพี่น้อง อำเภอศรีวิไลครับจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้องนี่ ต้นทุเรียน ทุเรียนเฮาก็มีเออบึงกาฬเฮาก็มีทุเรียนนะครับพี่น้อง บู๊ยพุ่นครับผม เดี๋ยวผมพาเลาะบ้างครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ระหว่างมาบุกการพระสัมภาษณ์ นี่ผมถือทุเรียนมานำครับ เพื่อนให้ซิมครับเจ้าของสวนเพื่อนใจดีครับ โอ้ยครับพี่น้องมาก อันนี้เพื่อนเอาออกไปสองชุดแล้วบอก เพื่อนเอาออกไปสองชุดแล้วนะครับนี่ เพราะมีรถคอกมารับเอานี่ครับพี่น้อง ทุเรียนบึงกาฬบ้านเฮานะครับพี่น้อง นี่ครับอยู่บ้านนาคำแคนนี่ครับพี่น้องนี่ ตำบลหน้าแสงครับ อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬของเฮานะครับพี่น้องโอ้หน่วยนั้นสงสัยล่นแล้วครับ บุย ต้นนี้ดกขนาด นี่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  ระหว่างคนสัมภาษณ์นะครับผม ผมจะไปชิมทุเรียนนะครับพี่น้อง โอ้ดกขนาดนี้
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ หนึ่งสองสาม
นี่ครับผม ได้มองซิมทุเรียนแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้นี่ครับพี่น้องนี่ ทุเรียนบึงกาฬบ้านเฮานะครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาครับ นะครับเปลี่ยนมือนะครับพี่น้องมาสวนทุเรียน
โอ้โห
พ่อยังครับเนี่ย พ่อประสิทธิ์สุพรครับพี่น้องอยู่บ้านไหนครับพ่อ บ้านนาคำแคนครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องนี่
ตำบลหน้าแสงเนาะครับเนาะ อำเภอ จังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง
เห็นไหมครับทุเรียนครับ
มื้อนี้บ่าวบึงกาฬพาพี่น้องมาเบิ่งทุเรียนบึงกาฬครับพี่น้องทุเรียนภูทอก
ลองครับพี่น้อง
อ่าอยู่กับพ่อ
อืม
ประสิทธิ์พร
หวานครับพี่น้องหวาน
หรือว่าชาวบ้านเขาเอิ้นล่องจิตเนาะ
หวาน
บ่าวบึงกาฬเขามาเยี่ยมมาชมครับพี่น้อง
อืม
พ่อทุเรียนพ่อนี่
ธรรมชาติ
จักไร่ครับพ่อเนี่ย ปลูกยี่สิบเจ็ดไร่นะครับพ่อ
อืม
ยี่สิบเจ็ดไร่เนาะ
สำหรับคนมักทุเรียนนะครับพี่น้อง
เป็นหมาก หมดเลยบ่
หวานครับ
เป็นหมากมาสักปีแล้วครับ
อืม ครับทางคนคนสัมภาษณ์กันครับพี่น้อง
ติดหมากมา
นี่ผม ขออนุญาตมาซิมก่อนครับ
เป็นทุเรียนสายพันธุ์หยังครับ
มันแพงครับพี่น้อง
เป็นทุเรียนหมอนทองเนาะ
โลร้อยห้าสิบ
อ่าพ่อนี่ ปลูกมาจากปีแล้วครับ
โอ้ เป็นหวานๆนุ่มๆแบบ
พ่อปลูกปีหกศูนย์ เจ็ดปี คิดจังไหนมาปลูกทุเรียนพ่อ
อืม
ที่แรกปลูกอิหยังตอน
กินได้สบาย <laughs> มันครับพี่น้อง
ปลูกยางพารา บ่ได้ผล
เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะเบิ่ง
นั่นบ่
นี่ครับเอาไว้ให้บ่าวบึงกาฬเพิ่นซิมครับ
โอนมาปลูกทุเรียน
โอ้ยนี่ครับพี่น้องนี่
ก็มีต้นยางพารานั่น
ทุเรียน พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง
เออ
ครับ แถวนี้จะเป็นหมากมาเลยครับพี่น้องเห็น
ทะลุไปทุเรียน
นี่ครับพี่น้อง สวนเพิ่น ประมาณสามสิบไร่ เพิ่งครับทุเรียน แต่ก่อนเพิ่นปลูกยางนะครับนี่ ยางมันบกขึ้นครับมันเป็น หินหินแห่นะครับบ้านผมเอื้อนหินแห่ เบิ่งทุเรียนครับพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวพาส้มสวนครับพี่น้อง
ก็ได้ล่องอย่างบ่ล่องในหลุมบ่
ล่องล่องพื้นนี่เพราะว่าเอาขี้แกบ
เอาขี้แกบล่อง
มะเงาะก็มีนะครับพี่น้อง
ขี้แกบนี่เป็นขี้แกบนี่เป็น
งามๆเลยครับพี่น้องนี่
บ่แม่นขี้แกบ อ่าบ่แม่นขี้แกบไหมเป็นขี้แกบที่มัก ดำดำ
โอ้ยมะเงาะกระดกขนาดครับพี่น้อง
เอามาล่องพื้น แล้ว พอล่องพื้นเสร็จปั๊บ
เศรษฐกิจพอเพียง
ต้นทุเรียนบอก
โอ้ย พี่น้อง พาส้มเสียงทุเรียน โอ้เว้าผิดเว้าถูกอยู่ โอ้ผมครับ นี่ครับ ผมมานี่ผมได้ความรู้ นะครับเพิ่นว่า ถ้าทุเรียนนะครับ เป็นแบบเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับ เปลือกจะหนาครับพี่น้อง แต่ว่าถ้า เป็นน้ำเป็นน้ำแบบนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ถ้าเป็นน้ำเป็นน้ำแบบนี้นะครับนี่ เปลือกจะบางครับ นี่
ให้มันเต็มหลุมเราทุเรียนมาวางเอาต้นทุเรียนมาวางเนาะ
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศครับ ฟ้าฝน ฟ้าฮ้องเป็นระยะอยู่ครับ
เออทุเรียนสิ่งบึงกาฬมา
ครับ
นะครับพี่น้อง
เอาไป
มาไปตันตัว
ตันกว่าเป็นแปดตันกว่า
มา
แต่ปีนี้ไปแล้วครับ
จะขายแน่เจ้าของก็ขายแน่
แต่ของก็ขายน้ำบ้านน้ำสวน
เจ็ดตัน
ครับ
นะครับ
บ่ขาดดอกสิบตันจะออก
โอ้สิบตันครับพี่น้อง
ปีนี้ทุเรียนออกไปแล้วประมาณสิบตันครับพี่น้อง ขายจังใดนี่ เขาจะมารับไปนี่พ่อ
ลุงเพิ่นมารับไป พ่อค้าบึงกาฬ
หลงมารับ
ลุง
ขายให้เขาจะขายส่งเขาเจ้ากิโลจักบาทครับเขาเจ้ารับซื้อจักบาท
ลุงลุง ลุงเพิ่นมาเอานี่ ร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้าบาท
โอ้ร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับพี่น้อง
เพิ่นตัดลูกเพิ่นเลย
บึงกาฬ
แต่ถ้าพี่น้องมาเยี่ยมชมมาซื้อหน้าสวนขายกิโลละ
โอ้
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง
ครับพี่น้องหวานครับพี่น้องทุเรียน
หวานกรอบนะครับเปลือกบางนะพ่อเนาะ
เป็นทุเรียนบึงกาฬเท่าเลยครับพี่น้อง
บาง
ทุเรียนบึงกาฬทุเรียนภูทอกครับพี่น้อง
อืม นี่ครับเจ้าของสวนนะครับพี่น้อง
สวรหลาย บางเงาะกระปลูกบ่นี่
บางเงาะกระปลูกบางเงาะ
อยู่ไสบางเงาะ
นี่นี่
เอาฟ้าผ้ายาไปเบิ่งแน่พ่อ
<laughs> เพิ่นเจ็บ
เอา
นี่ครับบางต้นก็ เป็นเชื้อรานะครับได้ทาไว้ครับนี่ โอ้งาซีกครับอันนี้สงสัยพายุ
มหัศจรรย์อ้ายขอบอกรับรองในโลกหาเบิ่งบ่มี
โอ้นี่ครับเห็นผลก้นหมูครับบ้านน้ำแคนครับ
สามวานพระเจ้ามูลเมืองเมืองศรี
พื้นที่อยู่นี่ประมาณเจ็ดสิบไร่ครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกไร่ ลงทุเรียน
ทะเลสาบอีสาน กราบปู่อือลือปู่นาคาแม่ย่านาคี สายมูเพิ่นหูจักดีบูชานาคีอำเภอศรี